สวัสดีครับ กริยา to sign หมายถึงเซ็นชื่อ S I G N sign ออกเสียงว่า sign นะครับ แปลว่าเซ็นชื่ออย่างที่ผมบอกไปแล้วครับ แต่คำว่า sign นี้ใช้ในอีกหลายสำนวนนะครับ เช่น to sign up sign up แปลว่าอะไรครับ ผมขอยกตัวอย่าง Would you like to sign up for the English club? ความหมายคือคุณต้องการลงชื่อสมัครเป็นสมาชิกชมรมภาษาอังกฤษไหมครับ To sign up จึงมีความหมายว่าลงชื่อเข้าร่วมงานอะไรบางอย่าง อีกตัวอย่างหนึ่งครับ I'm holding a charity dinner. Would you like to sign up? ผมจะจัดดินเนอร์การกุศล คุณอยากจะลงชื่อร่วมงานไหมครับ ดินเนอร์การกุศลคือการรับประทานอาหารเย็นร่วมกันเพื่อการกุศลนะครับ จะพูดอีกครั้งหนึ่งครับ I'm holding a charity dinner. ผมจะจัดดินเนอร์การกุศล Would you like to sign up? คุณอยากจะลงชื่อร่วมงานไหมครับ ถ้าพูดถึงงานหรือกิจการที่จะลงมือทำให้ใช้ sign up for ครับ เช่น sign up for the English Club เซ็นชื่อร่วมเป็นสมาชิกชมรมภาษาอังกฤษ หรือ sign up for a charity dinner เซ็นชื่อร่วมเพื่อการกุศลรับประทานอาหารเย็น